ติโต้ กานาเวียน ผู้บัญชาการตำรวจอินโดนีเซียกล่าววันนี้ว่าการเลือกตั้งที่ราบรื่นและปลอดภัยไม่ควรถูกขัดขวางจากการชุมนุมประท้วงครับและ
Inkonvensional melawan
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่จะไม่ทนหาก
kehendak rakyat
พบการกระทำที่ผิดกฎหมายขัด
itu sama saja dengan mengkhianati
ต่อรัฐธรรมนูญห
keinginan rakyat. Polri, TNI akan menjaga itu.
รือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงสาธารณะจึงขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายไม่ควรออกมาชุมนุมใหญ่ไม่ว่าจะเพื่อเฉลิมฉลองหรือแสดงออกถึงความไม่พอใจก็ตาม นอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวปลอมในโลกออนไลน์พุ่งสูงขึ้นอย่างมากรวมทั้งกระแสข่าวเรียกร้องให้ออกมาสร้างความวุ่นวายบนท้องถนนและใช้ความรุนแรงประท้วงผลการเลือกตั้งแต่บรรยากาศในกรุงจาการ์ตาวันนี้ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ แม้ผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจะออกมาในเดือนหน้าแต่หลายสำนักโพลได้เปิดเผยผลเบื้องต้นจากการสุ่มนับคะแนนที่เรียกว่าควิกเคาท์ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับซึ่งเฉลี่ยพบว่าโจโกวีมีคะแนนนำปราโบโวราว 11% จากผู้มาใช้สิทธิ์เกือบ 84% ส่งผลให้ดัชนีตลาดหุ้นปรับตัวสูงขึ้นในวันนี้และสกุลเงินรูเปียะแข็งค่าขึ้นครับ โจโกวีกล่าวเมื่อวานนี้ว่าเขาได้รับโทรศัพท์แสดงความยินดีจากผู้นำ 22 ชาติทั่วโลกแต่เขาจะรอให้ผลอย่างเป็นทางการออกมาก่อนจึงจะประกาศชัยชนะ
Sore tadi
พร้อมเรียกร้องให้ประชาชนคงความสมัครสมานสามัคคีกันต่อไปและเชิญปราโบโวคู่แข่งเข้าพบด้วย
kita telah menerima telepon dari Perdana Menteri.
สวนทางกับปราโบโวอดีตนายพลที่ถูกกล่าวหาว่าลักพาตัวและทรมานนักศึกษาสมัยอดีตผู้นำเผด็จการซูฮาโตที่ประกาศชัดเจนครับว่าเขาคือผู้ชนะด้วยคะแนนเสียง 62% และกล่าวหาว่ามีการโกงการเลือกตั้งเป็นวงกว้าง ปราโบโวเคยแพ้ให้กับโจโกวีในการเลือกตั้งครั้งก่อนเมื่อปี 2557 ด้วยส่วนต่างเพียง 6% และได้ร้องเรียนผลเลือกตั้งไปยังกกต.จนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยืนยันชัยชนะของโจโกวีครับ ขณะเดียวกันทีมงานของโจโกวีได้ร้องเรียนความผิดปกติในการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรใน 7 ประเทศอาทิเยอรมนี ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ครับ